สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัดวิดีโอหน้าจอเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ อัดวิดีโอหน้าจอยังไงนะครับ ให้เห็นหน้าคนสอนด้วยเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ มีผมอยู่มุมซ้ายมุมขวามือตอนนี้นะครับทำยังไงนะครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นก็คือโปรแกรม Camtasia นะครับ Camtasia ตัวนี้นะครับ สามารถ บันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมใช้มานะครับ ผมใช้มาหลายตัวจะเป็น Bandicam หรือว่าเป็นอันอื่นๆนะครับ CyberLink นะครับ ก็ยังสู้โปรแกรมนี้ไม่ได้นะครับ พวกนี้เนี่ย ไม่มีกระตุกนะครับ Camtasia เนี่ยครับ ท่านก็ไปโหลดนะครับ วิธีการโหลดนะครับ เดี๋ยวผมสอนก็แล้วกันนะครับ กดขึ้นมานะครับ ให้ค้นหาใน Google นะครับ Camtasia ค้นหาคำนี้แหละครับ นี่ Camtasia นะครับ ก็จะเจอครับ techsmith.com นะครับ เป็นชื่อบริษัทเขานะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบทดลองใช้นะครับ free trial ครับ ดาวน์โหลด free trial คลิกเลยนะครับ แล้วก็จะมีสำหรับ Windows หรือของ Mac นะครับ ท่านก็เลือกเอานะครับ ว่าคอมของท่านเป็น Mac หรือ Windows นะครับ ของผมเป็น Windows ก็ Windows นะครับ แล้วก็ยังไงต่อนี้นะครับ มันจะดาวน์โหลดมา นี่นะครับ มันจะดาวน์โหลดมานะครับ Camtasia นะครับ 456 เมกะไบต์นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะ ผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันฟรีใช้ได้ ไม่แน่ใจว่าจะกี่วันนะครับ ประมาณ 15 วันหรือว่าเท่าไหร่นะครับ ต้องดูกันก่อนนะ ต้องติดตั้ง ผมก็เพิ่งติดตั้งเหมือนกันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยครับ ดีมากนะครับ ดีมาก ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะ แต่ว่า ผมใช้แล้วผมประทับใจนะครับ มันมีโปรแกรมตัดต่อแถมมาด้วยเลยนะครับ ติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวตัดต่อนะครับ ติดมาด้วยนะครับ เราอัดวิดีโอหน้าจอเสร็จก็ตัดต่อได้เลย หรือว่าเราไม่อัดวิดีโอหน้าจอเราสามารถใช้เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเลยก็ได้นะครับ ทำได้2อย่างนะ 1คืออัดวิดีโอหน้าจอนะครับ 2คือ ตัดต่อวิดีโอนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพับหน้าจอลงนิดนึงนะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้ท่านไปที่ This PC ก็ได้ หรือไปที่โฟลเดอร์อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ที่ด้านซ้ายมือนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ Camtasia ขึ้นมาแล้วนะครับ มันโหลดเสร็จหรือยัง โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านสามารถคลิกผ่านตรงนี้ตรงๆก็ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ ภาษานะครับ ก็อังกฤษนี่แหละครับ โอเคไปนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็มี option ด้วยไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ option มีอะไรบ้าง โอเค Camtasia 2021 นะครับ แล้วก็ shortcut install default โอเค ไม่เป็นไรครับ continue ไปไม่ต้องทำอะไรนะ คลิก accept แล้วก็ install นะครับ แล้วก็ถ้ามี yes ขึ้นมาให้กด yes นะครับ มันก็จะติดตั้งลงไป ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เลย Camtasia 2021 นะครับ แต่ที่ผมใช้นะครับ แต่ก่อนๆเนี่ยผมใช้เป็น 2019 นะครับ work สุดเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆ เอาขึ้นมานี่ผมตัดต่อแล้วมันค้างยังไงไม่รู้นะครับ มันค้างนะครับ มันค้างบ่อยนะ บางทีผมอัดเสียงเสร็จนะครับ ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอเสร็จปุ๊บนี่ มันไม่ขึ้นหน้าตัดต่อให้ผมนะครับ ผมก็เลยกลับไปใช้เวอร์ชัน2019 นะครับ 2019 นะครับ เป็นตัวที่เสถียรนะครับ เสถียรมากเลย ผมใช้แล้วมันไม่สะดุดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น 2021 นี่ครับ ลองดูก่อนนะ ผมใช้เวอร์ชัน2020 นะครับ มันมีปัญหาเยอะนะครับ 2021 น่าจะปรับปรุง เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จสิ้นครับ install เสร็จสิ้นก็ finish นะครับ ยังไงต่อ มีอะไรขึ้นมาไหม นี่คือ Camtasia นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ที่มันขึ้นมาบนเดสก์ท็อปนี่ มันเป็นโปรแกรมสำหรับตัดวิดีโอ คือตัว C ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ แต่ถ้าตัวที่เป็นบันทึกเสียง มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาก่อน โอ้ เปิดขึ้นมาเลย ปิดออกไปก่อนนะ มันเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดออกไปก่อน ผมขอแนะนำก่อนว่ามันมียังไงบ้างนะครับ ในเวอร์ชัน2021 นะครับ มันจะมีโปรเจกต์ให้เลือกแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะมี 2 โปรแกรมที่ให้ใช้งานนะครับ โปรแกรมตัว C สีเขียวๆหมายความว่าเป็นตัวตัดต่อวิดีโอนะครับ เราเปิดขึ้นมามันจะเจอหน้านี้เลยนะครับ หน้านี้เลยนะ ตัวนี้ผมยึดเป็นเวอร์ชัน2021 ก่อนนะครับ แล้วก็ New Project คือตัดต่อใหม่นะครับ ตัดต่อวิดีโอ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ภายหลังนะครับ สิ่งที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือการบันทึกนะครับ บันทึกหน้าจอนะครับ นี่ New Recording นะครับ New Recording นะครับ เราคลิกเข้าไปที่ New ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับเวอร์ชั่น 2000 อื่น ๆ นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำส่วนของสกรีนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็นสกรีนแบบนี้ไม่ต้องเลือกอะไรเลยเนี่ยครับ มันจะได้ทั้งหน้าจอเห็นไหมครับ เราจะเห็นกรอบสีเขียวๆเห็นไหมครับ ก็คือมันจะได้ทั้งหน้าจอ แต่ถ้าเราอยากกำหนดเองทำยังไง ก็คือติ๊กสกรีนลงมา แล้วก็เลือกนี่ครับ choose นะครับ region นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิก มันจะมีให้เลือกนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดึงเอา ก็คือจะได้แค่นี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะอัดเป็นแบบสกรีนหนึ่งคือสกรีนทั้งหน้าจอนะครับ เอาทั้งจอเลยนะครับ ถัดมาคือกล้องครับ ตอนนี้กล้องมันปิดอยู่ ถ้ามันปิดแบบนี้เราอัดหน้าจอไปแล้วมันจะไม่ได้หน้าเราเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ นี่ครับ กล้องก็จะทำงาน ก็จะเห็นหน้าผมอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดมันจะเห็นหน้าเราเข้าไปด้วยนะครับ ถัดมาคือไมโครโฟนครับ นะครับ ไมโครโฟนตรงนี้ เดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะครับ ไม่เอากล้องนะครับ หน้าตาไม่หล่อไม่อยากโชว์สื่อนะครับ ถ้าใครอยากได้หน้าตัวเองเข้าไปตรงมุมนะครับ ก็ติ๊กเปิดไว้ด้วยนะครับ ส่วนไมโครโฟนถัดมาครับ ก็คือให้ท่านติ๊กลงมานะครับ มันจะมีไมค์อยู่แล้วแต่เครื่องของท่านนะ ถ้าเป็นของผมมันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะมีไมค์ของเครื่องอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีไมค์ในตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น High Definition นะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ในเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนไมค์อีกอันนึงคือไมค์ USB ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ นะครับไมค์ USB ก็คือตัวนี้ที่ผมใช้พูดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไมค์ USB นะครับ ผมก็จะเอาเป็นไมค์ USB ของผมนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ เสียงครับ System Audio ก็ถูกแล้วนะครับ ก็คือเวลาอัดเสียงแล้ว เวลาเราฟังให้ฟังออกทางไหนก็นี่แหละครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ หลังจากตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วก็ กด Start นะครับ กด rec นะครับ Start ตรงนี้ครับ rec นะครับ มันจะบันทึกวิดีโอนะครับ มันจะนับก่อนอยู่นะครับ ลองดูนะ นี่ครับนับ3 2 1นะครับ สวัสดีครับ ผมกำลังสอนวิธีการใช้โปรแกรม Camtasia อยู่นะครับ เมื่อเราสมมติว่าเราพูดไปแล้วเรามีคนเข้ามาในห้องนะครับ เรากำลังอัดวิดีโอดีๆนะครับ มีคนเข้ามาเบรก สวัสดีครับนี่ครับ มีคนเข้ามาหาในห้อง เราสามารถ นี่ครับ pause เห็นไหมครับ pause ครับ pause ตัวนี้หมายความว่าหยุดชั่วคราว จากนั้นก็ กดปุ่มเดิมครับ resume นะครับ resume กดปุ๊บมันก็จะอัดต่อนะครับ ถ้ามีคนเข้ามาอีกก็กด pause นะครับที่เดิมนะครับ แต่ถ้า stop เมื่อไหร่หยุดนะครับ หยุดทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้คือ ย่อลงนะครับ ตัวนี้คือย่อลงนะครับ ส่วนตัวนี้คือย่อลงนะครับ minimize คือย่อลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าเราไม่ย่อลงมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเห็นหน้าจอตัวนี้บังเต็มจอ สมมติว่าผมสอนเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันก็จะบังจออยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราอัดเราควรจะย่อตรงนี้ลงนะครับ ย่อลงไปข้างล่างนะครับ เห็นไหมนะครับ ผมหยุดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโออัตโนมัติขึ้นมา หรือโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ นี่โปรแกรมนี้นะครับ อัดวิดีโอเสร็จแล้วปั๊บ มันจะขึ้น ให้ตัดต่อทันทีนะครับ ผมจะสอนตัดต่อเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากรู้ลึกๆจริงๆ ก็ท่านไปลองเล่นดูเอานะครับ ผมจะสอนตัดต่อแบบชั่วคราวนะครับแบบเป็นแบบว่าไม่เอาพอได้ใช้งานนะครับ เมื่อเราอัดวิดีโอเสร็จครับ กด stop ปุ๊บมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรี มันจะบังคับให้ล็อกอินนะครับ Sign in to start trial ครับ ท่านต้องล็อกอินก่อนนะครับ ทางที่ดีท่านก็ไปหาซื้อมาหรือทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันเป็นของแท้นะครับ ที่มันไม่ให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านปิดไปเลยนะครับ สิ่งที่ท่านอัดมาทั้งหมดมันจะหายไปเลยนะครับ สิ่งที่ท่านอัดมาทั้งหมดจะหายไปเลยนะครับ ถ้าท่านปิดตรงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง sign in นะครับ ยกเว้นท่านไปใช้วิธีการ crack วิธีการอะไรก็แล้วแต่ ที่ท่านทำให้มันสามารถเปิดได้เป็นของแท้นะครับ มันจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ แต่ของผมมันเป็นของที่ทดลองครับ ก็กดล็อกอินนะครับ มันจะขึ้นปุ๊บนะครับ กดตรงนี้เนาะ มันจะขึ้นหน้าเว็บขึ้นมาไหนล่ะ หน้านี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ก็บังคับใส่อีเมลนะครับ แต่ผมมีวิธีการที่จะเข้าง่ายๆ คือ continue with Google ครับ ล็อกอินด้วย Google ของเรานี่เองนะครับ ง่ายสุดเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ไม่ส่งผลเสียต่อบัญชีเรานะครับ ลองคลิกตัวนี้นะครับ continue with Google นะครับ มันก็จะถามหาว่าเอา ลงทะเบียนด้วยชื่อไหน ท่านก็ กรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลล็อกอินเข้าไปนะครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ หลังจากท่านล็อกอินด้วย Google เสร็จแล้วนะครับ ท่านพิมพ์ username password ของ Google เข้าไปแล้วปุ๊บมันขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ กดที่ Open นะครับ มันไม่เปิดใช่ไหมนะครับ มันเปิดอยู่แล้วครับ แต่มันอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับนะครับ ท่านชี้ลงมานะครับ ตรงสีเขียวๆนี่ คลิกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ หน้าตามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คุณอะไรนะ you want to create with Camtasia อะไรมันก็ตอบมั่วไปเลย student project อะไรก็ว่าไป submit ไปนะครับ ตอบมั่วได้นะครับ ไม่เป็นไรนี่คือ การลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้กี่วันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ help แล้วก็ about นะ about มีไหม นี่ครับ about Camtasia try 30 นะครับ ใช้ได้ 30 วันนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าครั้งแรกที่เราเข้ามามันจะบังคับให้ล็อกอินเด้งออกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ให้ล็อกอินด้วย Google นะครับ ตัวนี้ก็ผมจะใช้ได้ประมาณ 30 วันนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มาดูทีละส่วนกันนะครับ สมมุติว่าท่านพอใจในสิ่งที่ท่านตัดวิดีโอไปแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สมมติว่าเราลองมา play ดูก่อนนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ท่านลอง play ดูก่อน ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล ก็ จะเป็นวิดีโอที่เราอัดเข้าไปเมื่อกี้นะครับบังเอิญว่าผมผิดพลาดเมื่อกี้นี่ที่ผมตอนผมสอนผมอัดอีกอย่างหนึงนะครับ มันผิดพลาดนิดหน่อยผมก็เลยทำใหม่มันก็เป็นฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะครับ มันไม่ตรงกันกับครั้งแรกที่ผมทำนะครับ แล้วก็นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เอาไว้preview ดูว่าเราตัดต่อเป็นยังไงนะครับ ส่วนล่างคือส่วนไทม์ไลน์นะครับ มันจะแยกเป็นช่องเห็นไหมครับ track 1 track 2นะครับ เห็นไหมครับ track 1 track 2นะ ถ้ายังไม่พอก็บวกขึ้นไปได้ครับนี่ตรงนี้ครับ add track นะครับ ก็จะเป็น track 3 add อีกเป็น track 4นะครับ เราสามารถปรับหน้าจอได้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับหน้าจอได้ด้วยนะครับ เราสามารถชี้ไปนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้เห็นไหมนะครับ ชี้ไปแบบนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ มันก็จะขยายไทม์ไลน์ขึ้นไปให้เห็นนะครับ ส่วนไทม์ไลน์นี่ก็คือเป็น track เป็น track นะครับทำไมมันมี2 track ล่ะ อันนึงคือเว็บแคมนะครับ กล้องเว็บแคมนะ อันที่ 2 คือสกรีนหน้าจอครับ มันอัดเข้าไปพร้อมกันเลยนะครับ เห็นไหมเว็บแคมคือตัวนี้ครับ คือตัวบนนะครับ คือตัวที่ผม อัดเข้าไปด้วยนะครับ มันจะติดไปด้วยตอนที่ผมอัดเนี่ยผมเปิดกล้องด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างคือเป็นหน้าจอสกรีนข้างหลังนะครับ นะ ทีนี้นะครับ track 3 track 4เอาไว้ใส่อะไร ใส่เสียงครับ สมมุติว่าผมจะมีเสียงมาใส่ก็อยู่ใน track ของ media นะครับ media ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ผมไปเอาเสียงมาใส่นะครับ เดี๋ยวเอาเสียงมาใส่ให้ดู เอาตัวนี้แล้วกัน ดึงไปใส่เลยนะครับ ดึงมาตรง library ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ วิธีการก็แค่ดึงไปนะครับ ดึงลงมานะครับ ดึงลงมาใส่ในไทม์ไลน์นะครับ ปั๊บครับ เรียบร้อยครับ แสดงว่าสิ่งที่เราทำเข้าไปมันจะมีเสียง ฮัลโหล1 2 3นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงไทม์ไลน์ของเสียงมันยาวเกินไป มันสามารถเลื่อนได้ตรงนี้นะ เห็นไหมครับนี่ครับข้างล่างนี่ ซ้ายขวานะครับ ถ้ามันยาวนะครับ เราก็คลิกเส้นไทม์ไลน์มาตรงนี้นะครับ ดึงไปดึงไปแบบนี้นะครับ การตัดเสียงส่วนที่มันเลยไปนะครับ ตอนนี้สมมติว่าผมกำลังเล่นไป เล่นเล่นเล่นไป จบแล้วครับ คลิปผมจบแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ จบตรงนี้นะครับ เสียงตัวนี้มันยังเล่นต่อไปนะครับ ถ้าอยากตัดออกทำยังไงครับ วิธีการคือให้คลิกให้โดนตัวของเสียงนะครับ คลิกให้โดนเสียงแล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ เป็นรูปอะไร รูปผ่าครึ่งนึงครับ กดปั๊บ มันจะขาดออกจากกัน2ท่อนครับ นี่ครับ2ท่อนนะ2ท่อน แล้วก็คลิกท่อนที่ไม่เอาก็ delete ออกนะครับ กด delete ในคีย์บอร์ดก็เสร็จสิ้นนะครับ นะ ทีนี้เสียงครับ เสียงถ้าอยากให้เสียงมันเบาลงทำยังไงนะครับ ชี้ไปตรงนี้ นี่ ชี้ไปตรงนี้ครับ นะครับ มันจะมีนะครับ ถ้าดึงลงข้างล่างปั๊บ ปั๊บ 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 นี่มันจะเบาเป็นเสียงคลอนะครับ เป็นเสียงคลอเดี๋ยวฟังดู ฟังดู ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7โอเคนะครับ ก็คือใช้ง่ายนะครับ ถ้าท่านมีวิดีโออื่นๆนะครับ ที่เป็นอะไรนะ เป็นโลโก้ของท่านอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นโลโก้ของผมเองนะครับ ดึงมาใส่เลยก็ได้ครับ ในส่วนของ media นะครับ ดึงมาใส่ ท่านสามารถดึงมาต่อได้เลยนะครับ ต่อตอนสุดท้ายนะครับไทม์ไลน์ไหนก็ได้นะครับ ได้หมดทุกไทม์ไลน์ นะ แต่ขอให้มันเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ อย่างเช่นเล่นไปตอนนี้จบไปแล้วนะครับ นี่มันก็จบแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราตัดไปแล้วมันสั้นนะครับ ตอนนี้ผมเอาโลโก้มาใส่นะครับ เอาโลโก้มาใส่แบบนี้แล้ว อยากให้เสียงต่อไปอีกก็คลิกที่เสียงนะครับ แล้วก็ยืดเสียงออกไปนะครับ เห็นไหมตรงท้ายนะครับ ตรงส่วนท้ายเนี่ยก็คลิกแล้วก็ดึงออกไปฝั่งขวานะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากท่านพอใจแล้วว่าวิดีโอของท่านนี่มันโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องการอะไรมากมาย ท่านก็แค่ไปที่เมนู Export นะครับ แล้วก็ Local File นะครับ Local File ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เลือก จากนั้นเลือกเป็น Produce with Watermark นะครับ มันจะมีอะไรล่ะ มันจะมีโลโก้ของ Camtasia ติดไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นของแท้นั่นเองนะครับ มันจะมีแบบนี้เลย สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือมันอยู่กลางจอนะครับ อัดวิดีโอปุ๊บมันอยู่กลางจอ ถ้าไม่อยากให้อยู่กลางจอก็คือเป็นแบบนี้นี่ต้องซื้อนะครับ ถ้าท่านรับได้ก็ Produce with Watermark นะครับ ก็คือ มันนี้อันนี้ไปช่างมันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันหายไปก็ไปหาวิธีเอานะครับ เป็นสายดำนะครับ ไปลองหาแคร็กหาเครื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำวิธีก็แล้วกันนะครับ มันผิดกฎหมาย นะ ผมจะ produce with watermark นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกนะครับ ตรงเลือกนี่เลือกตรงนี้ครับ MP4 only นะครับ up to 1080p นะครับ ก็คือเป็น MP4 แล้วก็เป็น HD ด้วยนะครับ เป็น HD นะ ส่วนถัดมาครับทำไมมี 2 ส่วนล่ะ ตัวนี้ก็ MP4 เหมือนกัน 1080 เหมือนกัน ก็คือตัวนี้จะมีเครื่องเล่นที่เป็นเว็บไซต์ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือจะมีเป็นหน้าเว็บขึ้นมาพร้อมเล่นเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าอยากได้เป็นไฟล์วิดีโอมันจะอยู่ตรงนี้ครับ MP4 only up to 1080 คลิกนะครับ คลิกแบบนี้ จากนั้นกด next หนึ่งครั้งนะครับ เลือกที่อยู่ในการเก็บครับ ตั้งชื่อก่อนนะครับ แบบนี้กัน เอาไว้เดสก์ท็อปนะครับ นะคลิกตัวนี้นะเหลืองๆนะครับคลิกปุ๊บนะครับ เอาไว้เดสก์ท็อป นะครับแล้วก็เซฟแล้วก็กดที่ finish นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ อัดเสียงด้วย Camtasia นะครับ มันจะเปิดหน้าจอขึ้นมาก็ปิดออกไปนะครับ ก็ finish นะครับ ปิดนี้ได้เลยครับ ถามว่าเซฟไหมนะครับเซฟหรือไม่เซฟแล้วแต่ท่านนะ ถ้าท่านอยากมาแก้ไขอีกท่านก็กด yes ไป แต่ผมไม่เซฟผมทิ้งเลย ผมก็ no นะครับ ไม่เซฟ วิดีโอก็จะอยู่ตรงหน้าจอที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นี่ครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อไฟล์เมื่อกี้นี่เป็นโฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะเจอไฟล์วิดีโออยู่ข้างในนะครับ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้อเสียของเวอร์ชันฟรีก็คือมันจะมีโลโก้อันนี้ติดมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็น Made with นะครับ Made with Camtasia free trial นะครับ 30 วันนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ การบันทึกหน้าจอด้วยโปรแกรม Camtasia นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถบันทึกหน้าจอได้ดีดีที่สุดนะครับ ทางที่ดีคือท่านไปหาเวอร์ชันของที่มันเป็นของเวอร์ชันเต็มมาใส่นะครับ เวอร์ชันเต็มมันจะไม่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย อัดวิดีโอได้สบายเลย ไม่มีโลโก้ไม่มีลายน้ำแบบนี้นะครับ